รวงเดียวกันเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมถ่ายวิดีโอแรกนะครับ เขายังไม่เปิด ตัว เปลือกในส่วนที่เป็นห่อหุ้มเมล็ดเลยนะครับก็คือตัวแกลบนี่เองนะครับ ผ่านไปไม่ถึง ห้านาทีนะครับ เขาทยอย เปิดปาก นะครับในส่วนของ ตัวหุ้มเมล็ดหรือตัวที่เป็นเปลือก หุ้มข้าวสารนี่นะครับ อ้าเกือบจะทุก เมล็ดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเขาเปิดปากอ้าแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมีการยื่นตัวเกสรตัวผู้ออกมานะครับ เพื่อจะมีการปล่อยตัว ละอองของ เกสรตัวผู้นะครับไปผสมกับ ตัวเกสรตัวเมียนะครับ นี่ครับก็จะเปิดแบบนี้นะครับก็เนี่ยที่ติดมือมานี่ครับ นี่ ก็อาศัยทั้งสายลมแสงแดดนะครับ พัดพาไปนะครับเป็นตัวของ ละอองเกสรนะครับปลิวไปตามลม ในส่วนที่ ตกมาจากด้านบนก็เข้าไปสู่ ภายในของเกสรตัวเมียนะครับก็จะตกลงไปในตัวที่อ้านี้พอดี ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ